วันนี้เพจ Pethmotor จะมาแนะนำชุด ห้าสิบเจ็ด สี่วาล์วใส่เวฟหนึ่งสองห้า ตัวนี้ใส่ลูกค้าไปใส่เวฟหนึ่งสองห้าบังลมหัวฉีดนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่ได้ทั้งคาบูบังลมบังลมหัวฉีดนะครับ ถ้าคาบูเราก็จะมีน็อตอุดเซนเซอร์ไปให้ แต่ผมไม่ได้ถือมาด้วยนะครับ ก็ไม่ว่ากัน ตัวนี้เป็นลูก ห้าเจ็ด หลบสี่วาล์วเป็นลูกของอาร์ต มีแหวนมีสลักนะครับ ใส่กับก้านเดิมได้เลย เวลาลูกหัวเรียบแบบนี้ไปใส่กับก้านเดิมชักเดิมนะลูกจะต่ำปลอกนิดนึงนะครับ ก็มีประเก็นดินเสื้อแท้ เสื้อเป็นเสื้อแต่งห้าสิบเจ็ด ปลอกตัวนี้ใส่แข้งเดิมได้เลยนะครับ นี่ ตรงรุ่นบังลม ตัวนี้เป็นฝาปิดเฟืองแท้กัดด้านในเรียบร้อย เพื่อที่จะหลบน็อตเฟืองบิดแคม เฟืองบิดแคมก็จะมีน็อตให้ทั้งน็อตเดิมสีดำแบบเนี้ย แล้วก็มีน็อตเลสให้ไปนะครับ นี้เป็นโอลิง ฝาปิดเฟืองสู้เราลิ้น แล้วก็มีน็อตแคมให้ไปตัวหนึ่ง ฝาเป็นสี่วาล์วห้าเจ็ด ขดขอบห้าสิบเจ็ด ไปวาล์วกึ่งล้าง มีน็อตเสาท่อสแตนเลสให้ไป ตัวนี้เซตหลังวาล์วไปให้ทั้งไอดีแล้วก็ไอเสียกัดรูด้านใน เพื่อให้ใส่แคมได้ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็มีฝาปิดตัวตั้งวาล์วสองตัวโอลิง ครับเฟืองบิดแคมน็อต ขันฝาสูบกระเดื่องชุดนี้ก็จะเป็น กระเดื่องเหล็กนะครับ เหล็ก จะหนักแล้วก็แข็งแรงหน่อยนะครับ ถ้าเป็นอัลลอยก็จะได้เบาแล้วก็พิ้วหน่อยนะครับ แต่ว่าความแข็งแรงผมว่าเหล็กโอเคกว่า ครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้ราคาเท่าๆกันนะครับ แล้วก็มี แหวนทองแดงน็อตขันฝาสูบ ตัวนี้ใช้กับตัว น็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็แหวนรองสปริงเป็นสแตนเลสให้ไป แหวนเดิมเขามัน มันไม่ค่อยตรงก็เลยเปลี่ยนเป็นแหวนสแตนเลสนะครับ แล้วก็มีประเก็นฝา ห้าสิบเจ็ด หัวเทียนนี่ก็แถมไป แล้วก็มีแคมลูกปืนแคมตัวใน แกนกระเดื่องเดิมก็มีให้ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มเป็นแกนกระเดื่องแท้ตัดนะครับ ของแท้เนี่ยมันจะหนักแล้วก็ทนกว่า แล้วก็มีน็อตซีลโอลิงนะครับ ซีลวาล์ว แผ่นปิดลูกปืนแคม แล้วก็ประกับวาล์ว ก็คือครบชุดเสื้อฝาเลยยกหัวนะครับชุดนี้ ราคาชุดนี้เป็นชุด ห้าสิบเจ็ด สี่วาล์ว ใส่ชักเดิม ใส่ก้านเดิม ใส่แข้งเดิม ใส่เวฟหนึ่งสองห้า บังลม บังลมหัวฉีด แล้วก็ตัวคาบูนะครับ ราคาอยู่ที่ หกพันสามร้อยห้าสิบ บาท ได้ของตามที่ว่าไปเลยนะครับ มีเสื้อมีฝาเซตหลังวาล์วให้ไป อุปกรณ์ครบแบบนี้ กระเดื่องเลือกได้เป็นแบบเหล็กหรืออัลลอย แล้วก็มี แกนกระเดื่องแท้ตัดชุดหนึ่งนะครับ สั่งซื้อสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้ใน Facebook Pethmotor นะครับ ลูกค้าบางท่าน ไม่เข้าใจนะครับ ว่าที่ลงขายในพวก Shopee Lazada หรือ TikTok ทำไมมันราคาสูงกว่าที่บอกในคลิปแบบเนี้ย เพราะว่าเราต้องเสียค่าธรรมเนียมในการขายให้กับทางเว็บหรือว่าแพลตฟอร์มที่เราลงขายนะครับ เยอะ หลายเปอร์เซ็นต์นะครับสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ทุกวันเนี้ยนะครับก็ให้เข้าใจไว้หน่อยนะครับ สั่งซื้อทักถามนะครับติดต่อได้ที่ Facebook Pethmotor ได้เลย